สวัสดีครับ บทเรียนนี้จะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดและการตั้งค่าพื้นฐานใน Blender สองจุดเก้า นะครับ โอเค ตัว Blender เองเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่ blender dot org แล้วก็หน้าแรกเนี่ยก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ด้านบนนะครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดจากตัวนี้ได้เลย ส่วน โอ เอส ต่างๆ ไม่ว่าเราจะใช้ Blender ในเวอร์ชัน Windows เอง Linux เอง Macintosh เอง หรือแม้กระทั่งในเวอร์ชันของ Steam เองก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็ส่วนคนที่ใช้เวอร์ชันเก่า จริงๆไม่ใช่เวอร์ชันเก่านะครับ แต่เป็นการพัฒนาแยกออกไปนะครับ ก็คือ Blender เนี่ยเขาจะพัฒนาตัวเวอร์ชันต่างๆเนี่ยอย่างน้อย สาม ปี ซึ่งเวอร์ชันสุดท้ายของ Blender สองจุดแปด คือเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะสิ้นสุดที่ Blender สองจุดแปดสาม นะครับ แต่ว่าจะตามด้วยจุดต่างๆ เราลอง back กลับมาก่อน กดตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Blender เกือบทุกเวอร์ชันนะครับ อย่างเช่นผมจะดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้ มีคนถามว่าแตกต่างกันยังไง ก็คือในตอนนี้ Blender สองจุดเก้า เนี่ยกำลังออกใหม่ คนที่ใช้ Add-on ต่างๆใน Blender สองจุดแปด บางทีคนพัฒนาอาจจะพัฒนาไม่ทัน ก็เลยอยากจะกลับไปใช้ Blender ตัวเดิม แต่ถ้าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้ฝึก Blender สองจุดเก้า ไปเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ Add-on กว่าจะฝึกเก่งฝึกคล่องเนี่ยก็อีกสักเดือนสองเดือนคนพัฒนาเนี่ยเขาก็จะอัปเดต Add-on ต่างๆที่เราเคยใช้นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยใน Add-on ที่ติดมากับ Blender สองจุดเก้า เนี่ยก็สามารถพร้อมใช้ได้ปกตินะครับ โอเค กลับไปที่ Blender สองจุดเก้า เราก็กดดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็เซฟไฟล์ไว้ในที่ไหนก็ได้ในคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็มาดูการติดตั้งกันต่อจากนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างในเวอร์ชันของ Windows แล้วกัน ส่วน Mac โอ เอส เนี่ยก็ติดตั้งปกติ ส่วน Linux เนี่ยก็จะติดตั้งได้ สอง วิธีก็คือโหลดที่เป็นไฟล์ zip ไฟล์นะครับ เป็น .tar กับ Snap Store ก็คือก็โหลดตัว เอ พี ไอ Store เนี่ยลงในเวอร์ชันของ Linux ของแต่ละเวอร์ชันนะครับ เพราะว่า Linux มันมันมันมีหลายเวอร์ชัน ก็ไปดูนะครับว่าตัว Snap Store เนี่ยก็คือเป็นยังไง แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือตัวโหลดที่เป็น .tar เราก็แตกไฟล์เสร็จแล้วก็ Copy ไปใส่ในห้องแอปพลิเคชันของเราแค่นั้นเอง โอเคนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์ตัว Setup มาลงในคอมเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด เปิดออกมา หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนที่ผมอธิบายเลยนะครับ ก็คือกด next นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้อ่านเกี่ยวข้องกับ License Agreement ก็กด accept ไปนะครับ ว่า Blender เนี่ยเป็นโปรแกรมฟรี License อ่าสามารถใช้แบบไหนได้บ้างนะครับ เราก็กด accept กด next นะครับ หลังจากเนี้ยในโฟลเดอร์ในการติดตั้งเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะอยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ Program Files ส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนไดรฟ์ก็กด browse แล้วก็เลือกไดรฟ์ที่เราต้องการจะติดตั้ง หลังจากนั้นก็กด next นะครับ แล้วรอสักครู่ ตัวโปรแกรมเองก็จะทำการติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าตัว Blender เองมีขนาดไฟล์แค่ร้อยกว่าเมกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาได้เลย หลังจากนั้นเมื่อเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะเจอคำถามแรกๆนะครับสำหรับคนที่โหลดขึ้นมาใหม่ เราสามารถโหลดการ setting ต่างๆของตัว Blender เวอร์ชันก่อนหน้านี้ได้นะครับ เป็นแค่การ setting นะครับ ตัว Add-on ต้องกดเพิ่มหรือติ๊กถูกขึ้นมาใหม่ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปปรับนะครับ เอาตามนี้ก่อน ไม่งั้นจะไม่เหมือนกับที่ผมอธิบายในติวนะครับ ส่วน Blender ตรงนี้เราสามารถเลือกเลือกธีมได้นะว่าเราจะเอาธีมแบบไหน ปรับได้เองเลย แล้วแต่เราชอบ คนที่ใช้โมโดมาสามารถเลือกสีให้ใกล้เคียงกับที่โปรแกรมที่เคยใช้ แต่ส่วนตัวผมแนะนำเป็น Dark นะครับ เพราะว่าจะทำให้สบายตาแล้วก็ไม่ปวดตามาก หลังจากนั้นก็คลิกตรงไหนก็ได้ในหน้าต่างโล่งๆนะครับ การตั้งค่าพื้นฐานก็จะเหมือนตัว Blender สองจุดแปดสาม นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ Edit Preference นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือปรับหน้าจอ User Interface เนี่ยให้ตรงกับสเกลของหน้าจอ เพราะว่าบางคนก็หน้าจอ สิบสาม นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบสาม นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หรือ สามสิบสอง นิ้ว แล้วก็เป็น สี่ เค ก็มีนะครับ ให้เรามาปรับตรงที่ Interface ให้เหมาะสมกับสเกลที่เราพออ่านตัวหนังสือได้นะครับ อย่างเครื่องผมจะเป็น หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปจะใช้ประมาณนี้ เพราะว่าหน้าจอที่ผมใช้คือจะเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเล็กแค่ประมาณ สิบสอง นิ้วเท่านั้นเอง มันก็จะทำให้หน้าจอของตัวโปรแกรมเนี่ยพออ่านได้รู้เรื่องนะครับ ส่วนที่สองในส่วนของ Add-on นะครับ เราก็จะมาเพิ่มในส่วนของ Extra Tool ต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือ พิมพ์คำว่า Extra นะครับ E X T R A ก็ทั้ง Add Curve กับ Add Mesh นะครับ เข้าไป ในส่วนของตัวพื้นฐานเนี่ยเราจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็ Auto Tile นะครับ Auto Tile Auto Mirror แล้วก็ Loop Tool อีกตัวหนึ่งสุดท้ายก็คือชุดน็อต B O Bolt Factory นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เราจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกที่เป็น Bool Tool หรือพวก Boolean Effect เนี่ย เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในส่วนของพื้นฐานจะยังไม่ได้ใช้เครื่องมือพิเศษพวกนี้เยอะ แต่เราจะใช้ คำสั่ง add ขึ้นมาเท่านั้นเอง หลังจากนั้นกดในส่วนของ System มันก็จะมีการตั้งค่าพวกการ์ดจอของแต่ละเครื่องที่ใช้นะครับ ของ Mac เองให้กดเป็น None ไปเลย ตัวนี้ เพราะว่าเครื่อง Mac เองโดยมากจะเป็น ซี พี ยู ส่วนถ้าเป็นเครื่อง Mac โอ เอส ที่เป็น iMac หรือมีการ์ดจอของ Radeon นะครับ ให้มาเลือกเป็น OpenCL ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่เป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เลือกเป็น CUDA ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับ ซี พี ยู ได้ แต่ถ้าเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ให้เลือกเป็น OptiX แต่ในเวอร์ชัน สองจุดเก้า คือข้อดีก็คือตระกูล จี ที เอ็กซ์ Series สิบ สามารถเปิด Optic เอ ไอ Denoise ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะทำงานได้เร็วเท่า อาร์ ที เอ็กซ์ แต่ว่าสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้ ก็เอาไว้ดู preview เล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็เร็วขึ้น ส่วนตัวผมจะแนะนำเป็น CUDA เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังไม่เสถียรเท่าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ ถ้าเราเปิด Optic Denoise นะครับ เราก็ใช้เป็น CUDA ไปก่อนสำหรับเครื่องสำหรับคนที่ยังใช้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ นะครับ หรือใครจะเปิดฟังก์ชัน Optic Noise ไปเลยก็ได้ เพราะว่าคำอธิบายในการ render ต่างๆ ก็จะอยู่ในหมวดของการ render ต่อมาในส่วนของ Undo Step ผมแนะนำว่าตั้งเป็น ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ ถ้ามือใหม่ผมแนะนำร้อยไปเลย ง่ายดี แต่ว่าการกด Undo แต่ละครั้งก็จะอาจจะเปลืองพื้นที่ใน Backup ของ Hard Disk หรือ RAM นั่นเอง เพราะฉะนั้น ห้าสิบ ครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะเกินพอที่จะเราจะกด Ctrl Z คืนมานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเล็กน้อยในการปรับแต่งขั้นพื้นฐาน ส่วนการปรับแต่งอื่นก็ดูในบทเรียนต่างๆ ที่ผมอธิบายในแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สนะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดการตั้งค่าของตัว Blender สองจุดเก้า ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ สองจุดแปด เพียงแต่ว่าเวอร์ชัน สองจุดเก้า เนี่ยจะปรับเรื่องความเสถียรในการรองรับฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่นะครับทำไมบางคนถามว่าต้องใช้ไหมต้องอัปอัปเดตไหมก็แล้วแต่สเปคของคอมแต่ละคนนะครับ ถ้าเราใช้ ซี พี ยู รุ่นใหม่การ์ดจอรุ่นใหม่ ผมแนะนำให้ใช้เวอร์ชันใหม่ ส่วนใครที่สเปคไม่สูงมากแล้วเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าก็แนะนำใช้ สองจุดแปด ไปก่อน ถ้าขยับขึ้นมาได้ตามสเปคที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถใช้ สองจุดเก้า ได้นะครับ เพราะการใช้งานพื้นฐานจะเหมือนกันหมดในส่วนพื้นฐานนะครับ มีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่มีไม่เหมือนกัน เพราะว่าอาจจะเพิ่มฟีเจอร์บางอย่างเพิ่มขึ้นมา ความเร็วบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำซีนใหญ่อะไรมากก็แนะนำให้ใช้ สองจุดแปด ไว้ก่อน ในการแนะนำพื้นฐานในการปรับค่าก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็โปรดติดตามติวต่างๆใน Facebook ใน YouTube ในกลุ่มในแฟนเพจของผมต่อได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ